อ๋อแกจะไปทางนี้
เลยส่งเลย ลงส่ง
ไปไปขายมาเลยพี่
ไปเลยพี่
ห่าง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 
ไปไปเลย
เฮ้ยห่างห่าง
สี่โลยางสี่โลยาง
เลยครับไปเลยครับ เอาของลงก่อน เดี๋ยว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 แป๊บนึงเอาเบียร์ลงก่อน
โอ้ห่วงเบียร์ ระวังไหลชนกันนะ
มีอะไรเนี่ย
นี่แหละผู้มีประสบการณ์เลย
เดี๋ยวเอาของลงก่อน